ก็อยากสิชวนเจ้าไปไต่กบนำกัน แต่เอ้ย นั่นมันแสงอะไรวะ สงสัยจะฤกษ์ไม่ดีแล้วคืนนี้ งั้น กลับบ้านดีกว่าเว้ย หากคุณเหงา ให้เราเป็นเพื่อนคุณ Your Friend Studio เสนอตอน ผีโพงไอ้ชู ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ได้มีข่าวลือว่า มีคนพบเห็นดวงไฟสีเขียว ลอยอยู่ตามท้องทุ่งนาในเวลากลางคืน ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าดวงไฟดังกล่าว มันคือดวงไฟของอะไรกันแน่ บางคนก็บอกว่ามันคือดวงไฟของผีโพง บ้างก็ว่าเป็นดวงไฟของผีกระสือ แต่ก็ยังไม่มีใครที่เคยเผชิญหน้ากับมันแบบจังๆเลยสักคน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้โรจน์ชายหนุ่มผู้มีอาชีพเลี้ยงกบขาย จำต้องมาปักหลักอยู่ที่นาของตนเอง ด้วยกลัวว่า ผีที่ชาวบ้านเขาลือกันจะมากินกบที่ตนได้เลี้ยงเอาไว้ หรือไม่ก็เป็นพวกหัวขโมยที่สร้างเรื่องผีขึ้นมาให้ชาวบ้านเกิดความหวาดกลัว ไม่กล้ามานอนเฝ้าที่นาของตนเอง แล้วมาขโมยเอาของมีค่าในเวลากลางคืน ในวันนี้ โรจน์ก็ยังคงมาทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนเช่นเคย แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงบ่าย ส่งผลให้บรรยากาศตามท้องทุ่งนาอุณหภูมิหนาวเย็นกว่าปกติ โรจน์จึงได้นั่งดื่มน้ำ สี่สิบ ดีกรีเข้าไป เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย ส่งผลให้โรจน์นอนหลับสบายไปตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของวัน ในกลางดึกของคืนนี้ บรรยากาศโดยรอบ อยู่ๆก็พร้อมใจกันเงียบสงัด เสียงกบเขียดและแมลงที่เคยร้องแข่งกัน ก็พร้อมใจกันเงียบลง แม้แต่ฝนที่ตกลงมาตั้งแต่ช่วงบ่าย ก็ได้หยุดไปนานแล้ว มีเพียงความวังเวงที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น แต่โรจน์ก็ยังไม่รู้สึกตัวเลยแม้แต่น้อย กระทั่งได้มีดวงไฟประหลาดลอยมาหยุดอยู่ที่บ่อเลี้ยงกบของโรจน์ สักพักก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมา ความฟินเป็นเหตุทำให้เจ้าของเสียงที่ว่าตะโกนขึ้นอย่างลืมตัว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้โรจน์ที่กำลังนอนหลับสบายอยู่ ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ แต่เมื่อตั้งสติได้ โรจน์ก็ค่อยๆย่องไปที่ช่องหน้าต่าง เพื่อแอบดูที่มาของเสียงที่ทำให้โรจน์ตกใจตื่นขึ้นมาในกลางดึก และสิ่งที่โรจน์ได้เห็นก็ทำให้หัวใจของโรจน์เต้นแรงด้วยความตกใจอีกครั้ง เพราะภาพที่สะท้อนอยู่ในดวงตาของโรจน์ก็คือ ร่างของชายคนหนึ่งที่มีแสงสีเขียวส่องออกมาจากปลายจมูก กำลังเลียกินเมือกและกัดกินเครื่องในของกบที่โรจน์ได้เลี้ยงเอาไว้อย่างเอร็ดอร่อยโดยไม่สนใจบรรยากาศโดยรอบเลยแม้แต่น้อย โรจน์เมื่อได้เห็นซากของกบที่ตายไปเป็นจำนวนมาก ก็ทำให้ความรู้สึกตกใจกลัวในตอนแรกได้แปลเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นขึ้นมาแทนที่ โรจน์จึงได้ยกปืนขึ้นมาเล็งไปยังเป้าหมายที่อยู่ตรงข้ามกับปลายกระบอกปืนของเขา เมื่อล็อกเป้าเป็นที่เรียบร้อย โรจน์ก็ได้ส่งลูกตะกั่วไปยังร่างที่มาแอบกินกบของเขาในทันที สิ้นเสียงปืน ลูกตะกั่วก็ได้พุ่งไปยังร่างของผีโพงอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าผีโพงตนนี้มีวิชาคงกระพันชาตรีอยู่ กระสุนจึงไม่สามารถทำอะไรมันได้ จึงทำให้เจ้าผีโพงรู้ตัวว่ามีคนเห็นมันในร่างของผีโพงแล้ว มันจึงพุ่งตัวไปเพื่อจัดการกับคนที่รู้ตัวตนของมัน ผีโพงได้พุ่งเข้ามาค่อมร่างของโรด เมื่อโรดได้เห็นหน้าของผีโพงก็ทำให้โรดตาเบิกโพงด้วยความตกใจ เมื่อได้รู้ว่าใครคือผีโพง ไอ้ชู นี่เอ็ง เอ็งเป็นผีโพงเหรอ
ในเมื่อเอ็งรู้ความลับของข้าแล้ว ก็จงเลือกมา ว่าเอ็งจะเก็บเรื่องที่ข้าเป็นผีโพงไว้เป็นความลับต่อไป หากวันใดที่เอ็งแพร่งพรายเรื่องของข้า ครอบครัวของเอ็งจะต้องชิบหายด้วยคำสาปแช่งของข้า หรือว่าเอ็งจะรับสืบทอดเป็นทายาทผีโพงต่อจากข้า แล้วข้าจะให้ทุกอย่างที่เอ็งต้องการ
ข้าไม่เลือกเว้ย สิ้นคำตอบ โรดก็ใช้มือข้างที่ถือปืนอยู่ ฟาดไปยังร่างของผีโพง ผีโพงเห็นดังนั้นก็ได้กระโดดถอยหลังออกไป เพื่อหลบหมัดของโรด โรดเห็นผีโพงหลบได้ ก็ได้คว้าเอาผ้าที่อยู่ข้างตัวปาไปยังผีโพง ผ้าผืนดังกล่าวได้คลุมไปที่หัวของผีโพง ลวดลายของผ้าที่โรดมองเห็นทำให้โรดรู้ว่ามันคือผ้าถุงของแม่ตนนั่นเอง ทำให้โรดมีโอกาสได้ยิงเจ้าผีโพงอีกครั้ง โรดจึงไม่รอช้า รีบยกปืนขึ้นมา แล้วยิงไปยังร่างของผีโพงในทันทีคราวนี้กระสุนได้เจาะทะลุร่างของผีโพงเป็นรูขนาดใหญ่ ทำให้ผีโพงไอ้ชูรู้ตัวแล้วว่าตนสู้ไม่ไหว จึงได้กลายร่างเป็นดวงไฟ แล้วรีบลอยหนีไปอย่างรวดเร็ว รุ่งเช้า โรดก็ได้เดินทางไปยังบ้านของผู้ใหญ่แดง เมื่อไปถึงบ้านของผู้ใหญ่แดง โรจน์ก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ตนได้ต่อสู้กับผีโพงในคืนที่ผ่านมาให้ผู้ใหญ่แดงได้ฟัง พร้อมทั้งบอกกับผู้ใหญ่แดงไปด้วยว่าผีโพงที่ว่าก็คือไอ้ชู หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับโรจน์ ผู้ใหญ่แดงก็ได้ตัดสินใจเกณฑ์เอาชาวบ้านบางส่วนเดินทางไปยังบ้านของไอ้ชู เพื่อตรวจสอบว่าสิ่งที่โรจน์พูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ เมื่อเดินทางมาถึงบ้านของชู ทุกคนต่างก็เดินเข้าไปในบ้านด้วยความระมัดระวัง แต่พอทุกคนเข้าไปในบ้านแล้ว พวกเขาต่างก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่าไอ้ชูได้กลายเป็นศพไปเสียแล้ว แถมศพยังมีสภาพที่ผิวแห้ง หนังติดกระดูก เหมือนตายมาแล้วหลายวัน เมื่อเห็นดังนั้น ผู้ใหญ่แดงจึงได้สั่งให้ทุกคนช่วยกันนำร่างของไอ้ชูลงไปเผาเพื่อส่งดวงวิญญาณของไอ้ชูให้ไปสู่สุคติ อโหสิกรรมให้ข้าด้วยนะชู ขอให้ดวงวิญญาณของเอ็งไปสู่สุคตินะหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครได้พบเจอกับดวงไฟประหลาดที่หมู่บ้านแห่งนี้อีกเลย